ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องดูดวง Channel โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟัง สำหรับท่านใดที่กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายจงอวยชัยให้ท่านนั้น มีโชคลาภ มั่งคั่งร่ำรวย เป็นเศรษฐีกันทั่วหน้าเทิน ลาขาดความจน ห้าราศี เทวดาให้โชค ดวงดีบารมีมากล้น รับเงินหลักล้าน จะเป็นท่านดวงดีที่เกิดราศีไหนบ้าง เชิญมารับฟังพร้อมๆกันเลยค่ะ อันดับหนึ่ง ชาวราศีกัน ดวงการงาน ความสำเร็จเริ่มเป็นรูปเป็นร่าง อาจได้รับตำแหน่งใหม่ ได้โชว์ฝีมือที่จะทำให้คุณนั้นก้าวหน้าก้าวไกลไปอีกขั้น ส่วนการเงินจะมีโอกาสดีๆในการกอบโกยผลประโยชน์เข้ามา เป็นดวงเปิดทรัพย์รับโชค รุนรับโชคลาภแบบจัดหนักจัดเต็ม ส่วนด้านความรักนั้น คนโสดหัวใจปัดขวามาเจอคนที่ตรงสเปค ส่วนคนมีคู่อาจจะมีคนรัก มอบของมีค่าให้ หรือคู่ของให้โชค สอง ชาวราศีธนู การงานจะมีโอกาสเกิดการเปลี่ยนแปลงภาพรวมไปในทิศทางที่มั่งคั่งร่ำรวย ถือเป็นโอกาสที่ดีที่จะฟื้นฟูหรือปรับเปลี่ยนการงานให้ไปสู่ความมั่งคั่งร่ำรวยได้อีกครั้ง แถมช่วงนี้การเงินสถานการณ์ราบรื่นไม่ติดขัด หากใครเคยมีปัญหา ปัญหาทางด้านการเงินจะหมดสิ้น เตรียมรับทรัพย์แบบจัดหนักจัดเต็มได้เลย ส่วนด้านความรักนั้น คนโสดจะมีโอกาสเจอคนรู้ใจ คนมีคู่รักกันหวานชื่น สาม ชาวราศีตุล ดวงการงานก้าวหน้าทีละนิด จริงๆก็เป็นดวงเปิดทรัพย์รับโชค แต่ก็ขึ้นอยู่กับความขยันของคุณด้วย ทำมากได้มาก จะมีโอกาสเติบโตมากยิ่งขึ้น ส่วนด้านการเงินนั้น สถานการณ์ราบรื่นไม่ติดขัด หากแม้นเผชิญกับความยากลำบากในเรื่องของเงินเงินทองทอง จะมีคนเข้ามาเกื้อกูล ส่วนด้านความรักนั้น คนโสดลองทำตามใจสั่งดูบ้าง เพื่อสถานการณ์จะพลิกผันไปในทิศทางที่ดี คนมีคู่รักหวานชื่นดี สี่ ราศีมีน ดวงการงานได้ริเริ่มโปรเจกต์ใหม่ๆ ได้โอกาสในการเปิดธุรกิจ อะไรก็จะดูเข้าข้างคุณไปหมด มีโอกาสหยิบจับเงินก้อนโต การเงินของคุณนั้นคล่องตัวมากยิ่งขึ้น ประกอบกับเป็นดวงเปิดทรัพย์ รับโชค จึงมีโอกาสที่จะลุ้นนับเงิน จนมือหงิกเลยก็ว่าได้ ช่วงนี้เงินมาจากพรสวรรค์ของตนเองล้วนๆ ด้านความรัก คนโสดอาจมีคนเข้ามาทัก อาจจะทำให้คุณหวั่นไหว คนมีคู่อย่าปล่อยให้แฟนเบื่อ ใช้เวลาด้วยกันบ้าง สุดท้ายนี้ ราศีกรกฎ ดวงการงานเกิดความราบรื่นดี อะไรที่ตั้งใจเอาไว้จะสมหวังดังปรารถนา ไม่ว่าจะเป็นงานธุรกิจออนไลน์ งานค้าขาย หรือทำงานประจำ งานราบรื่นแน่ คิดสิ่งใดเป็นจริง ส่วนด้านการเงินนั้น ความเครียดที่เคยมีกำลังจะหมดสิ้น คุณหาช่องทางในการสร้างรายได้เพิ่มมากขึ้น จะมีเงินเก็บก้อนโต โอกาสดีๆมาแล้ว ให้กอบโกยผลประโยชน์เข้าไว้ จะมีโอกาสรับทรัพย์แบบจัดหนักจัดเต็ม ด้านความรัก คนโสดมีโอกาสเจอคนถูกใจ คนมีคู่รักกันดี หวานชื่น ไม่เชื่อไม่ลบหลู่ รู้เชื่อไม่งมงาย มันใช้ปัญญาตริตรอง อย่าลืมกด ซับสไครบ์ กดไลค์ และกดแชร์ด้วยนะคะ